บี วาย ดี ซีล ไฟว์ ดี เอ็ม ไอ Super Hybrid
ให้กับ ไอแซคคอนนี่นะครับ กองหลัง ของทีม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์พอสมควรเลยครับ สิบเอ็ด เกมลงสนามมานี่ชนะ สี่ เสมอ สาม แล้ว
ฟอร์มดีแล้วก็มีลุ้นคว้าตั๋ว เลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติเลยครับ มาในชุด
โปลิศเทโรมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง คือระบบเดียวกันกับเทโรเลยนะครับ ผู้รักษาประตูเป็น
โดยเฉพาะปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บติดโทษแบนเกมในครึ่งแรกครับ เริ่มขึ้นแล้วครับทีม เจ้าบ้านโปลิศเทโรครับชุด เสื้อสีแดงกางเกงสีขาวครับเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับบงเช็ดมาให้กับทางเวลลิงตันยิงโอ้โหบอลไปตรงตัวสุชินรับไม่ได้ครับวาลโดใกล้ๆมีเพื่อนแต่เลือกหยอดมาเวลลิงตันพักแล้วก็ได้ยิงโอ้โหบอลเข้าข้างหน้าต่างครับ
แต่ก็ยังทำได้ไม่ดีนะครับ โดนเบียดมาด้วยครับเนี่ยครับ
โดวาลโดเพื่อนวิ่งทำทางแล้วก็โดนผลักดึงล้มลงไปวสิน
เป็นนอกกรอบเขตโทษนะครับโดนเหนียวเอาไว้ครับเวลลิงตัน
ว่าจังหวะฟาวล์ที่ แมนแหละครับ ต้องไปดูเลยครับว่า
ควักมาแล้วครับไม่รอดครับ
โอ้โห
โชคร้ายจริงๆครับ อืมดูไม่นานด้วยครับผู้ตัดสิน ก็
เท้าขวาก็เป็นเวลลิงตันรวมไปถึงวาลโดเลยครับ ดูจากท่าทางการยืนแล้วน่าจะเป็นเวลลิงตันสวิตครับ วิ่งมายิงโค้งโอ้โหตกปัดทิ้งเลยครับ แม่สุชินครับ
ยิงผ่านกำแพงไปได้นะครับ นี่แหละครับโอ้โหมันกำลังจะเข้าประตูอยู่แล้ว ต้องชมสุชินนะครับ ปัดปลายมือเลยครับ
เปิดเข้ามาเสาไกลแล้วก็ได้โขกได้แปรเรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โปลิศเทโรขึ้นนำแล้วครับ
ที่ผู้เล่นนั้นถูกไล่ออกไปไม่กี่นาทีครับมาเสียประตูแรกจนได้ ต้องชมเลยครับ นี่ครับจังหวะมงชงมาให้กับทางไอแซคคอนนี่ยิง
ดึงแต่ผู้สินปล่อยเป็นลูกได้เปรียบครับสัมพันธ์สัมพันธ์เข้าซ้ายข้างถนัดยิงแล้วก็ชนเสาโอ้โหมีตัวซ้ำเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับโปลิศเทโรแล้วก็ไปทางวีรพงศ์ครับ
ย้อนชมจังหวะนี้ครับผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นต่อไปนะครับแล้วบอลมันก็ ไปเข้าทางของสัมพันธ์นี่ก็ได้ซัดเข้ามาไปชนเสานะครับ
ห้านาทีที่ครบแล้วครับวาลโดวาลโดพาพลิกแล้วก็โดนรวบฟาวครับ แต่ว่าผู้ตัดสินเป่านกหวีดให้มาที่เวลลิงตันสมิธเอาเลยครับเติมขึ้นมาข้างในมีวีรพงษ์มารอวีรพงษ์เน้นๆยิงรอดขาเรียบร้อยเลยครับตุงตะข่าย โปลิศเทโรหนีห่างไปเป็น
ทิ้งห่างไปไกลครับจังหวะโต้กลับขึ้นมาของเวลลิงตันนะครับเห็นวีรพงษ์นั้นเติมขึ้นมาคนเดียวก็จ่ายแบบถวายพานทองมาเลย ไม่มีใครตามประกบเขาอยู่แล้วครับได้ยืนรอบเป้าแล้วก็ยิงลอดขาทางสุชินเข้าไป
เอาชัวร์เลยครับ สัญญาณจากผู้ตัดสินมาแล้วครับ ได้ยิงแล้วก็เรียบร้อยเลยครับเอาละครับตีตื้นได้สำเร็จครับหนองบัวพิชญทำประตูไล่มาเป็น สามหนึ่ง จากไคโอโรดิเกส
เนี่ยครับเท้าซ้ายของเขาถือว่าฉมังจริงๆครับยิงผ่านกำแพง ระยะแบบนี้ถือว่ายิงยากเพราะมันค่อนข้างใกล้นะครับแต่ว่าไคโอทำได้สมบูรณ์แบบเลยครับ ยิงผ่านมืออนิพงษ์เข้าไปแบบหมดสิทธิ์เซฟครับแม้ว่าพยายามจะพุ่งไปปัดแล้วก็ตามนะครับแต่ตาม
ยัดไปตรงกลางทำชิก หนึ่งสอง ธนายุทธไหลออกมาไคโอสายข้างถนัดยิงเรียบร้อยครับโอ้โหตามมาแล้วครับเป็น สามสอง ครับจากไคโอคนเดิม
เอาเลยครับตอนนี้สุดสวยจริงๆครับเท้าซ้ายของเรา ทั้ง ลูกแรกแล้วก็ลูกที่สองนี่ ถือว่าสุดยอดจริงๆครับยิงผ่านมือของอนิพงษ์เข้าไป มี
บงไม่โดนครับเอาละครับ มาอีกทีเข้าซ้ายแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับเอาละครับสี่ประตูต่อสองครับแล้วเป็นไอแซคฮอนนี่ครับ
ต้อง ขอประตูเพิ่มอีกนะครับจะประมาทไม่ได้ เปิดเข้าไปนี่ไม่มีใครตามประกบไอแซคคอนนี่เลยนะครับ สองประตูของฮอนนี่นี่ได้ยิงในระยะใกล้เคียงกันเลยครับ
นาวุฒิมองข้างในเปิดกลับมาแล้วก็ดิ้งโค้งโอ้โห แม่ลูกโมงของไคโอครับแต่ยังกินคนนี้ไม่ได้อนุพงศ์
ไอโอโรดิเกส ลูกเปิดของธนาวุฒินะครับบรรจงเลงไปแล้วที่
สุมาณะได้เปิดฉลับแล้วก็เข้ามือสุชิตอ้าวแล้วก็หลุดหรือเปล่าครับแบบนี้ เวริตันสมิธยิงตุงตะข่ายไปเลยครับแต่ว่าได้ไหม โอ้โห
โอ้ไปรับแล้วหลุด
ได้ครับโอ้โหเอาละครับ สี่ประตูต่อห้าประตูต่อสองครับ
ลูกครับเวลลิงตัน
แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโปลิศเทโรครับเก็บเขียวต้องลาท่านไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ